การสร้างแบรนด์ในยุคดิจิทัลนะครับหรือ Branding Trends 2020 นะครับ 1. โลโก้ที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะแก่การนำไปใช้ที่หลากหลายได้ หมายความว่าอะไรครับเวลาจะสร้างแบรนด์ให้ติดตลาดบนโลกออนไลน์ครับสิ่งสำคัญคือโลโก้ที่เราต้องทำการออกแบบ จะต้องออกแบบให้ง่ายในการที่จะนำไปใช้อยู่บนแพลตฟอร์มหรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบอันนี้ครับสามารถไปใส่ทั้งในเว็บไซต์ นะครับแท็บเล็ตนะครับหรือมือถือสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับซึ่งเราต้องสามารถออกแบบโลโก้ครับให้อยู่ได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ในอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ส่งผ่านโซเชียลมีเดียพวก Facebook Twitter Instagram นะ YouTube หรืออื่นๆนะครับยกตัวอย่างนะครับเราดูนะ Coca-Cola เงี้ยครับในรูปแบบของโลโก้เดียวกันนะครับเขาสามารถสร้างการปรับเปลี่ยนโลโก้ครับให้สเกลที่แตกต่างกันในแต่ละ device หรือว่าแต่ละแพลตฟอร์มที่ใช้นะครับ จากใหญ่อาจจะอยู่ในสื่อโฆษณาอยู่ในเว็บไซต์นะครับมือถือหรืออยู่ในตัวรูปภาพหรือในแอปพลิเคชันต่างๆพวกนี้ ก็จะสามารถสร้างโลโก้ใส่เข้าไปได้ดังนั้นสิ่งสำคัญนะในการจะสร้างแบรนด์ให้ติดตลาดบนโลกออนไลน์ได้ครับโลโก้เป็นสิ่งสำคัญมากและโลโก้ของเรา อาจจะไม่ได้แค่มี pattern เดียวเราต้องสร้าง pattern ของโลโก้ให้สามารถไปอยู่ฝังอยู่ในเครื่องมือต่างๆได้หรือว่าในรูปแบบของหน้าจอที่หลากหลายช่องทางเหล่านั้นได้นะครับหลายๆวัตถุประสงค์ นะครับหรือยกตัวอย่างอันนี้ครับ ในตัวเนี่ย Instagram อย่างเงี้ยครับโลโก้ของ Chanel ก็ใช้โลโก้ Chanel เลยนะเป็นตัวเล็กๆแล้วก็แปะเข้าไปเป็นตัว Profile Display ครับนะครับแล้วก็ในบางครั้งรูปเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่โลโก้ก็ได้เพราะว่าโลโก้อยู่ในผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะครับแบบเนี้ยก็เป็นการ สร้างให้เกิดเป็นกระแสหรือว่าเกิดการติดตลาดบนโลกออนไลน์เพราะสามารถจำแบรนด์สินค้าหรือโลโก้ได้นะครับ หรือการใช้ตัว hashtag อะครับ sharp hashtag เนี้ย สำคัญสำหรับใช้ในการโปรโมทแบรนด์ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมมากๆนะครับในสื่อโฆษณาออนไลน์ต่างๆที่เราโพสต์รูปไปร้านค้าออนไลน์โพสต์รูปไปแล้วก็ใช้ hashtag เข้ามาช่วย นะครับ มันก็จะช่วยให้พอเรากด hashtag นั้นไปครับมันก็จะเห็นทุกคนที่ใส่ hashtag เหล่านี้ไว้เราสามารถทำเป็นหมวดทำเป็นอะไรก็ได้ในการกด hashtag ก็คือเพิ่มช่องทางในการโปรโมทแบรนด์ของเราผ่านโลกออนไลน์ได้ hashtag สำคัญ นะหรือถ้าเราสามารถทำ hashtag ใน Twitter และเกิดเทรนด์ Twitter ได้นะครับ จะช่วยเพิ่มพลังในแบรนด์สินค้าของเราเนื่องจากเป็นที่พูดถึงบนโลกออนไลน์เยอะมากๆก็จะวัดผ่านสิ่งเหล่านี้ นะครับโลโก้สำคัญนะ2ก็คือ hashtag สำคัญ ในการจะโปรโมทแบรนด์สินค้านะครับกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ติดตลาดบนโลกออนไลน์ ที่กำลังมาแรงในเทรนด์ปัจจุบัน นะหรือ 3 คือการสร้างแบรนด์ในยุคดิจิตอลที่เป็นการสร้างแบบเป็น Marketplace นะ Marketplace เช่นไปสร้างผ่านใน Facebook กลุ่มครับในสังคมออนไลน์ของ Facebook ก็ได้เป็นแบบจุฬา Marketplace อย่างเงี้ย หรือธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการฝากร้านนะครับ KU จะฝากร้านหรือว่าขายของออนไลน์กันจ้าเงี้ยครับ สังเกตเห็นว่าจะมีแบบคนเป็นแสนเลยครับใน Marketplace เหล่านี้ เราสามารถสร้างแบรนด์โดยเราจะเป็นเจ้าของตลาด Marketplace นั่นเองก็ได้ หรือว่าเราไปเป็นอยู่ใน User ใน Marketplace นั้นแล้วก็โพสต์โฆษณาแบรนด์ต่างๆของเราก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเป็นลักษณะการใช้ Shopee Lazada เราเนี่ยครับก็เป็นการ Marketplace เช่นเดียวกันที่สร้างร้านบนโลกออนไลน์ ผ่านตัว Marketplace ออนไลน์ได้เลยนะครับอย่าง Shopee Lazada ต่างๆแบบเนี้ย หรือเป็น online community นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในแบรนด์ให้ผู้บริโภคได้นะครับ แพลตฟอร์มสำหรับลูกค้าในการจะพูดคุยโต้ตอบซึ่งกันและกันเกี่ยวกับแบรนด์นะ เป็นการเชื่อมต่อลูกค้าเข้ากับคนที่ชื่นชอบหรือว่าคนที่สนใจในสิ่งเดียวกันนะครับแล้วก็ยังเป็นการช่วยแบบสร้างความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งมากขึ้นระหว่างกลุ่มของ คนเหล่านั้นหรือลูกค้าในกลุ่มเดียวกันของแบรนด์ได้แบบนี้ครับยกตัวอย่างเช่นแบบ Starbucks อย่างเงี้ย ก็สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาที่เป็น online community ให้คนสามารถมา sharing การผ่านโลกออนไลน์ในกลุ่มเดียวกันหรือในแบรนด์เดียวกันได้เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน หรือเป็นบล็อกที่เป็นแบบ Beauty Talk อย่างเงี้ยครับก็สามารถพิมพ์โต้ตอบซึ่งกันและกันได้นะครับหรือ Sephora อย่างเงี้ยครับก็เป็นเว็บไซต์ Beauty Insight Community โดยเฉพาะ แล้วก็สร้างกลุ่มมา conversation มาแลกเปลี่ยนพูดคุยซึ่งกันและกันได้แบบนี้ครับดังนั้นในปัจจุบันน่ะการจะทำให้แบรนด์เราติดตลาดในโลกออนไลน์มีโลโก้มีแฮชแท็ก3คือต้องมีกลุ่ม online community ของเราเอง เพื่อจะให้ลูกค้ามาพูดคุยซึ่งกันและกันแล้วเราสามารถนำสิ่งเหล่านั้นมาปรับปรุงสินค้าและบริการของเราให้ดีมากขึ้นได้นะครับ4ก็คือเน้นความจริงมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ปัจจุบันนะเน้น real นะครับก็คือนำเสนอแบรนด์โดยเน้นความจริงมากกว่าความสมบูรณ์แบบ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ที่มีต่อลูกค้า คือไม่ได้เฟกอะถ่ายรูปแบบจริงๆ หรือทำแบบจริงๆที่ไม่ได้เป็นการแต่งเติมขึ้นมาเพื่อให้เกิดว่าเกิดความซื่อสัตย์และลูกค้าเห็นเฮ้ยเขาแบรนด์นี้จริงใจมากนะน่าจะอุดหนุนอะไรเงี้ยครับยกตัวอย่างเช่นแบบภาพถ่ายโฆษณาจากแบรนด์เครื่องสำอางของ Kylie Jenner เนี่ยครับที่เน้นเผยผิวนางแบบนะครับเพื่อนำเสนอความจริงของผิวพรรณผู้หญิงที่มีความบกพร่องบนใบหน้าเป็นปกติธรรมดาครับแต่ว่าก็มีความงามที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งจะช่วยให้ดึงดูดเช่นเดียวกันซึ่งจะเป็นกระแสที่สร้างความโด่งดังครับให้กับแบรนด์ของ Kylie ได้เลย นะครับหรือ McDonald's ครับที่แบบเคยเกิดประเด็นการถกเถียงในเรื่องของส่วนผสมของอาหาร นะครับว่าภาพอาหารที่พวกเขานำมานำเสนอจริงหรือไม่ เนื้อสัตว์ที่ใช้เป็นเนื้อแท้ 100% หรือเปล่า นะเลยทำให้แบรนด์นะครับตัดสินใจที่จะเผยแพร่วิดีโอที่เป็นเบื้องหลังว่าพวกเขาอะมีกระบวนการในการถ่ายทำรูปภาพสำหรับการโฆษณาอย่างไรนะครับเพื่อจะให้แสดงความโปร่งใสหรือว่ารวมถึงปล่อยแคมเปญ Our Food Your Questions เพื่อจะตอบคำถามยอดนิยมที่ผู้สงสัยได้แบบนี้ครับก็เป็นการแบบเน้นความจริงเอามาพิสูจน์มากกว่าความสมบูรณ์นะครับทำให้เกิดความซื่อสัตย์นะครับลูกค้าเห็นแบบนี้ครับ ก็จะทำให้แบรนด์เราติดตลาดได้ดีขึ้นนะครับ 5 ก็คือการสร้างแบรนด์ที่รับผิดชอบต่อสังคมอันนี้ก็สำคัญมากเช่นเดียวกันครับนำเสนอในส่วนของการรับผิดชอบของแบรนด์นะครับที่มีต่อสังคมด้วยอย่าเอาแต่ตัวเองต้องให้คนอื่นด้วย ให้สังคมให้โลกให้สิ่งแวดล้อมด้วยดังนั้นผู้บริโภคไม่ได้มองเฉพาะแค่ว่าตัวสินค้าต่อไปแล้วแต่จากผลการวิจัยปรากฏว่า 87% ของลูกค้าครับมักจะซื้อของกับแบรนด์ที่มีการแบ่งปันเรื่องราว บางอย่างรวมถึงบอกเล่าถึงที่มาที่ไปของแบรนด์นะครับแล้วก็คำกล่าวหนึ่งนะครับจากคน Communication นะที่ศึกษาทางด้านของ CSR เขากล่าวว่าในตอนนี้นะครับแบรนด์ต่างๆไม่เพียงแต่ต้องนำเสนอว่าแบรนด์ของคุณมีอยู่เพื่ออะไรเท่านั้นแต่จะต้องนำเสนอด้วยว่า คุณยืนหยัดต่อสู้เพื่อสิ่งไหนด้วยอันนี้สำคัญนะ แบรนด์อาจารย์ยกอย่างเช่นแบรนด์รองเท้าสัญชาติอเมริกาแบบทอมส์เนี่ยครับซึ่งเป็นแบบแบรนด์หนึ่งที่มีกลยุทธ์ในการแบบรับผิดชอบต่อสังคมที่มีสภาพที่ดีมากนะครับบางคน มีประสิทธิภาพมากนะบางคนถึงกับบอกว่าแบบเขาเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่แบบช่วยนำขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมได้เลยนะครับโดยให้ลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์นี้สามารถที่จะเลือกบริจาคให้กับภาคส่วนไหนก็ได้ที่ต้องการในทุกๆการซื้อแต่ละครั้งแบบนี้ครับ Stand for tomorrow pick your stand นะครับแล้วก็สามารถบริจาคได้คือเหมือนซื้อสินค้าเขาด้วยและสามารถช่วยสังคมบริจาคให้กับงานการกุศลหน่วยงานต่างๆการกุศลต่างๆก็ได้ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะที่จะทำให้การสร้างกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ให้ติดตลาดบนโลกออนไลน์นะครับ 6 นะครับร่วมมือกับ Influencer นะ Influencer ก็คือผู้ที่เป็นรู้จักในโลกออนไลน์ต่างๆที่มีอิทธิพลนะครับ นะก็คือร่วมมือกับ Influencer นะครับเพื่อจะเพิ่มการเข้าถึงกลุ่มคนที่ตรงกับความสนใจนะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ นะนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่เลือกใช้ Influencer เข้ามาช่วยในการโปรโมทแบรนด์หรือทำแบรนด์ให้เราติดตลาดบนโลกออนไลน์มากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลหรือผู้มีชื่อเสียงหรือผู้ที่มีคนติดตามเยอะๆนะครับในโลกออนไลน์ นะครับเราก็สามารถ นำมาใช้เป็นกลยุทธ์ในการจะสร้างแบรนด์ของเราให้ติดตลาดได้เช่นเดียวกันนะครับ 7 ก็คือผสมผสานออฟไลน์และก็ออนไลน์เข้ามาด้วยกัน คือควบคู่กันไปนะครับก็จะทำการสร้างความแปลกใหม่ แล้วก็จะเป็นผลดีต่อการสร้างแบรนด์ของเราด้วย ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับแคมเปญของ McDonald's ที่ใช้เกมนะครับ Click and Play นะครับก็คือผสมผสานระหว่างออฟไลน์ก็คือตัวบิลบอร์ดกับออนไลน์ก็คือเล่นเกมบนเว็บไซต์ในมือถือเงี้ยครับนะแคมเปญเนี้ยครับลูกค้าสามารถจะเล่นเกมที่แสดงบนบิลบอร์ดได้เลยโดยเราใช้สมาร์ทโฟนนะครับเป็นตัวควบคุม นะครับซึ่ง ใครที่สามารถเล่นเกมนี้ได้อะและรอดได้ถึง 30 วินาทีครับก็จะได้รับคูปองอาหารของ McDonald's ไปฟรีๆ แบบนี้ครับน่าสนใจนะอันนี้เป็นการเกิด interactive กันระหว่าง User กับแบรนด์หรือระหว่างลูกค้ากับแบรนด์ได้เลย นะครับ ก็คือเล่นเกมโดยใช้มือถือตัวเองนะ สามารถ control ผ่านตัวบิลบอร์ดของ McDonald's ได้เลย แล้วถ้าเราสามารถเล่นและรอดชีวิตภายใน 30 วินาที เราจะได้รับคูปองนั้นไป เอาไว้กินอาหาร McDonald's ฟรีนั่นเองนะครับ หรือ Pokemon Go นะครับ ที่เล่นเกมในแบรนด์ของ Pokemon Go อย่างเงี้ยก็เกิดการทำให้เกิดการติดตลาดบนโลกออนไลน์ได้เช่นเดียวกันเป็นกระแสมากๆ ที่ใช้เทคโนโลยีของ AR เข้ามาช่วย นะครับเราแค่ใช้มือถือส่องแล้วก็สามารถเก็บ สัตว์เลี้ยงหรือว่าตัวละครของโปเกมอนแล้วก็สามารถสร้างยิมมาสู้กันได้ แบบนี้ครับก็เป็นลักษณะของการสร้างแบรนด์ โดยการผสมผสานระหว่างออฟไลน์และออนไลน์เข้ามาผนวกด้วยกันนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับในการจะทำกลยุทธ์ของการสร้างแบรนด์ให้ติดตลาดบนโลกออนไลน์ได้ นะเป็นเทรนด์ที่มาแรง